มาลี ประเทศในแถบแอฟริกาตะวันตก เป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในโลก รัฐบาลหลายประเทศ โดยเฉพาะชาติตะวันตก อย่างสหรัฐอเมริกา แคนาดา สหราชอาณาจักร ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ ประกาศห้ามประชาชนของตนเดินทางไปมาลี เพราะมีอันตรายสูงสุดจากการก่อการร้าย ลักพาตัว และก่ออาชญากรรม กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐถึงกับมีคำแนะนำว่าหากจำเป็นต้องเดินทาง ให้ผู้เดินทางทำพินัยกรรมล่วงหน้า ระบุชื่อผู้รับผลประโยชน์ในประกันชีวิต แต่สำหรับนักเดินทางที่หลงใหลการท่องเที่ยวธรรมชาติ โบราณสถาน และวัฒนธรรมเก่าแก่ มาลีอาจจะเป็นหนึ่งในหมุดหมายที่ต้องพิชิต
ตอนนี้ผมอยู่ที่ด้านหน้าโรงแรมนี้นะฮะ
นายแพทย์นพรัตน์รัตนวราหะ
นี่ครับที่เมืองโบโบดิโอราโซนะครับประเทศบูกินาฟาโซ
ศัลยแพทย์ และหมวกอีกใบคือนักท่องเที่ยวเจ้าของเพจหมอสองท่องโลก เป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องการจะเข้าไปท่องเที่ยวในประเทศมาลี
นอกจากผมเป็นหมอศัลยกรรมเนี่ยใจรักผมที่สุดก็คือผมรักอาชีพผมรักในการผ่าตัดมีความสุขอีกความสุขหนึ่งของผมก็คือการท่องเที่ยวมันเป็น passion ที่ที่เราต้องทำถามว่าต้องเก็บให้ครบทุกประเทศต่อไหมนะตอนตอนอยู่ในนั้นเนี่ยก็ก็ก้ำกึ่งอาจจะหยุดละอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พอออกมาปุ๊บ happy มันก็เราก็รู้สึกว่านี่คือ passion เราก็อาอาจจะทำต่อ <laughs> ในส่วนลึกยังยังอยากครบทุกประเทศอยู่ <laughs> ตอนนี้นะฮะผมก็เหลืออีกแค่ ตอนนี้ผมมาประมาณร้อยสักร้อยเก้าสิบประเทศก็เหลืออีกในอเมริกาใต้อีกแค่ประมาณเจ็ดประเทศแล้วก็เกาหลีเหนือนะฮะแล้วก็แอฟริกาอีกแค่สองประเทศดังนั้นก็ราวๆสิบประเทศเท่านั้นก็จะครบทุกประเทศในโลกนะครับ
ระหว่างการเดินทางท่องเที่ยวของนายแพทย์นพรัตน์จากประเทศบูกินาฟาโซ เข้าพื้นที่ประเทศมาลี วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา เขาถูกกลุ่มคนโจมตีและนำตัวไปกักไว้ในป่านานถึง ยี่สิบห้า วัน แม้ไม่ถูกทุกข์ทรมานร่างกาย แต่การถูกจำกัดพื้นที่ ชีวิตความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก เป็นเรื่องที่ยอมรับว่าส่งผลกระทบต่อจิตใจอย่างที่สุด
แต่ละวันที่ผ่านไปเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นความทรมานนะฮะ ร่างกายไม่เท่าไหร่แต่ว่าจิตใจนี่คือทรมานมากนะครับอาจจะบรรยายออกมาแล้วคนก็อาจจะไม่เข้าใจถึงเรื่องว่าเราเมื่อเราขาดอิสรภาพเนี่ยเราเป็นยังไงแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่แน่นอนมันลำบากแน่นอนอากาศร้อนนะฮะ นอนในเต็นท์กลางวันผมก็นอนอยู่บนเสื่อนอนอยู่ใต้ต้นไม้ก็เลื่อนไปเรื่อยๆตามแดดพอแดดมาผมก็ย้ายตำแหน่งไปเรื่อยๆแล้วเขาแต่เขาก็มีอาหารให้ทานนะครับ อาหารเนี่ยเขาก็บอกว่าเออมันก็ดีที่สุดสำหรับเขาก็ก็ดีสำหรับเขาแต่ว่ามันก็เทียบไม่ได้กับอาหารที่เราทานมันก็จะเป็นพวกข้าววันหนึ่งผมก็อาจจะมีโปรตีนสักหนึ่งมื้อเป็นปลาบ้างเป็นไก่บ้างเป็นเนื้อบ้างแต่บางวันที่เขาไม่ได้ซื้อมาเนี่ยผมก็กินข้าวเปล่าทั้งวัน ผ่านช่องทางนี้ในการตอบ
ไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าจะได้รับการปล่อยตัว
ท่าน แต่ว่าจะไปตอบในรายละเอียดตอนนี้ไลน์ก็ไม่ไม่ได้
นายแพทย์นพรัตน์ยอมรับว่ามีการต่อรองเงินเพื่อปล่อยตัว
ตัวแบบนี้นะพยายาม จะจัด
แต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
การบริหาร ได้ก่อนก็ เป็นเรื่องของความมั่นคงนะครับเรื่องของ ความปลอดภัยของตัวผมเองด้วยนะครับเพราะถ้าบางทีเนี่ย ผมตอบทุกคำถามอาจจะอาจจะส่งผลกับผมในอนาคตในการที่ถ้าผมต้องไปต่างประเทศอีกหรือผมอยู่ตรงไหนเนี่ยก็อาจจะเกิดอันตรายได้งั้นก็ต้องขอขอขออนุญาตขอขอขอโทษขออภัยไปเบื้องต้นก่อนนะครับว่าอาจจะไม่สามารถตอบทุกคำถามได้บางคำถามที่ที่มันค่อนข้างจะเซนซิทีฟหรือมีผลเนี่ยผมผมก็ได้ปรึกษาทางผู้ใหญ่มาว่า อันไหนที่เราควรจะพูดได้อันไหนที่ที่ไม่ควรกล่าวถึงนะครับ
นอกจากความขัดแย้งภายใน มาลียังเผชิญการต่อสู้กับกลุ่มกบฏชาติพันธุ์ทัวเล็ก ทางตอนเหนือที่ต้องการแบ่งแยกดินแดน และการก่อตัวของกลุ่มก่อการร้ายที่เชื่อมโยงกับกลุ่มแอลกอกิดะ เป้าหมายตั้งรัฐอิสลามทางตอนเหนือของประเทศ ปัจจุบันยังคงเกิดเหตุก่อการร้ายอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางสถานการณ์ความรุนแรง การก่อการร้ายที่ยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องทำให้มาลีถูกจัดอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ ของโลก ประเทศที่มีความเสี่ยงอันตรายมากที่สุด ด้านการเมืองการปกครอง ประเทศมาลีประกาศอิสรภาพจากฝรั่งเศสเมื่อ หกสิบสอง ปีที่แล้ว หลังได้รับเอกราช การเดินหน้าประเทศก็ไม่ราบรื่นนัก เผชิญการก่อรัฐประหาร การปฏิวัติ การสังหารหมู่หลายครั้งจากความขัดแย้งการเมืองภายใน และกลุ่มแบ่งแยกดินแดน โมดิโบเคอิทา ขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนแรก ปกครองในรูปแบบที่มีพรรคการเมืองเดียว แต่ปัญหาเศรษฐกิจถดถอย และการเผชิญภัยแล้งต่อเนื่อง ประชาชนเสียชีวิตจากการขาดอาหารจำนวนมาก นำมาซึ่งการทำรัฐประหาร โดยผู้นำกองทัพมูซาตราโอเล่ มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นักศึกษาและประชาชนออกมาเคลื่อนไหว เรียกร้องประชาธิปไตย แต่ก็เผชิญกับการปราบปรามอย่างหนัก แต่ท้ายที่สุดตราโอเล่ต้องลงจากตำแหน่งเมื่อมีทหารจำนวนมากวางอาวุธและเข้าร่วมกับประชาชน ประเทศมาลียังคงเผชิญกับการประท้วง ความวุ่นวายทางการเมือง และการทำรัฐประหารต่อเนื่องจนกระทั่งปัจจุบัน ขณะนี้อัสซิมีโกตา ซึ่งเคยทำรัฐประหารมาแล้วสองครั้ง คุมอำนาจในฐานะผู้นำประเทศ และเพิ่งประกาศร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา